ลูกา บทที่สิบสี่ ต่อมาเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านของขุนนางคนหนึ่ง ในหมู่ฟาริสีในวันสะบาโต จะเสวยพระกยาหาร เขาตั้งหลายกอยผ่อพระองค์ ผ่อเต๊อะมีป้อจายคนหนึ่ง เป็นโรคมานน้ำอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ พระเยซูจึงถามหมู่นักกฎหมายและหมู่ฟาริสีว่า ถ้าจะฮักษาคนป่วยในวันสะบาโต จะผิดพระราชบัญญัติก่อ เขาตั้งหลายก็นิ่งอยู่ พระองค์ทรงฮับและฮักษาคนนั้นให้หาย แล้วก็หื้อเขาไป พระองค์จึงตรัสกับเขาตั้งหลายว่า คนไหนในหมู่ท่าน ถ้าจะมีลาก็ว่างัวตกบ่อ จะบ่ฮีบฉุดลากมันขึ้นในวันสะบาโตกะ เขาตั้งหลายตอบข้อนี้บ่ได้ ฝ่ายพระองค์เมื่อทอดพระเนตรหันคนตั้งหลายที่ฮับเจิญนั้นได้เลือกเอาที่อันมีเกียรติ พระองค์จึงตรัสคำอุปมาแก่เขาว่า เมื่อผู้ใดเจิญท่านไปในการเลี้ยงสมรส บ่ดีเอนกายลงในอันที่มีเกียรติ เกือกว่าเขาได้เจิญคนที่มีเกียรติกว่าท่านแหม และเจ้าภาพที่ได้เจิญท่านทั้งสองนั้น จะมาอู้กับท่านว่า จงฮื้อที่นั่งแก่ท่านผู้นี้เต๊อะ แล้วเมื่อนั้นท่านจะต้องเลื่อนลงมาที่ต่ำได้ฮับความอดสู แต่เมื่อท่านได้ฮับเจิญแล้ว จงไปเอนกายลงในที่ต่ำก่อน เพื่อว่าเมื่อเจ้าภาพที่ได้เจิญท่านมาอู้กับท่านว่า สหายเหย เจิญเลื่อนไปนั่งที่อันมีเกียรติ แล้วท่านจะได้เกียรติต่อหน้าคนตั้งหลายที่เอนกายลงรับประทานตวยกันนั้น ย้อนว่าผู้ใดที่ได้ยกตัวเก่าขึ้นจะต้องถูกเกียรติลง และผู้ที่ถ่อมตัวลงนั้นจะได้รับการยกขึ้น ฝ่ายพระองค์ตรัสกับคนที่เจิญพระองค์ว่า เมื่อท่านทั้งหลายจะทำการเลี้ยง จะเป็นเมื่อวันหรือเมื่อแลงก็ตาม บ่ดีเจิญเฉพาะเหล่ามิตรสหายหรือพี่น้องหรือญาติหรือเพื่อนบ้านที่มั่งมี เกือกว่าเขาจะเจิญท่านแหม และท่านจะได้รับการตอบแทน แต่เมื่อท่านทำการเลี้ยง จงเจิญคนจน คนพิการ คนง่อย คนตาบอด และท่านจะเป็นสุข ย้อนว่าเขาบ่มีหยังจะตอบแทนท่าน ด้วยว่าท่านได้รับตอบแทนเมื่อคนชอบธรรมเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว ฝ่ายคนหนึ่งที่เอนกายรับประทานอาหารด้วยกัน เมื่อได้ยินคำเหล่านั้น จึงทูลพระองค์ว่า ผู้ที่จะรับประทานอาหารในอาณาจักรของพระเจ้าก็เป็นสุข พระองค์ตรัสกับเขาว่า ยังมีจายคนหนึ่งได้ทำการเลี้ยงใหญ่และได้เจิญคนเป็นอันนัก เมื่อถึงเวลาเลี้ยงแล้ว เขาก็ใจ๊ผู้ฮับใจ๊ของตั๋วเก่าไปบอกคนทั้งหลายที่ได้ฮับเจิญแล้วว่า เจิญมาเต๊อะ ย้อนสิ่งสารพัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว บรรดาคนทั้งหลายก็เริ่มปากั๋นขอตั๋ว คนแรกบอกเขาว่า ข้าเจ้าได้ซื้อนาไว้ และจะต้องไปผ่อนานั้น ข้าเจ้าขอตั๋วเต๊อะ แหมคนนึ่งว่า ข้าเจ้าได้ซื้องัวไว้ห้ากู้ และจะต้องไปลองผ่องัวนั้น ข้าเจ้าขอตั๋วเต๊อะ แหมคนนึ่งว่า ข้าเจ้าเพิ่งแต่งงาน เหตุจาอั้นข้าเจ้าไปบ่ได้ ผู้ฮับใจ๊นั้นจึงปิ๊กมาเล่าเนื้อความหื้อเจ้านายฟัง เจ้านายของบ้านก็โขด จึงสั่งผู้ฮับใจ๊ว่า จงออกไปโดยโวยต๋ามถนนใหญ่และตรอกน้อยในเมือง ปาคนตุ๊ก คนพิก๋าน คนง่อย และคนต๋าบอดมาตี้นี่ แล้วผู้ฮับใจ๊บอกนายว่า นายเจ้าข้า ข้าเจ้าได้เยียะต๋ามตี้ท่านสั่งแล้ว และยังมีตี้ว่างอยู่ เจ้านายจึงสั่งผู้ฮับใจ๊นั้นว่า จงออกไปต๋ามตางใหญ่ และฮั้วต้นไม้ตังหลาย และเร่งเร้าเขาหื้อเข้ามา เปื้อเฮือนของเฮาจะเต๋ม ย้อนเฮาบอกเจ้าว่า ในหมู่ท่านทั้งหลายตี้ได้ฮับเจิญวันนั้น บ่มีสักคนนึ่งจะได้ลิ้มเครื่องของเฮาเลย คนเป๋นอันนักได้ไปกับพระองค์ พระองค์จึงทรงเหลียวหลังตรัสกับเขาว่า ถ้าผู้ใดมาหาเฮา และบ่จังป้อแม่ ลูกเมีย และปี้น้องจายหญิง แม้ทั้งจีวิตของตั๋วเก่าตวย ผู้นั้นจะเป๋นสาวกของเฮาบ่ได้ ผู้ใดบ่ได้แบกก๋างเขนของตั๋วเก่าตวยเฮามา ผู้นั้นจะเป๋นสาวกของเฮาบ่ได้ ด้วยว่าในหมู่ท่านมีผู้ใดเมื่อปรารถนาจะสร้างป้อม จะบ่นั่งกึ๊ดราคาดูเหียก่อนว่า จะมีปอสร้างหื้อสำเร็จได้ก่อ เก๋งว่าเมื่อลงฮากแล้ว และเยียะหื้อสำเร็จบ่ได้ คนทั้งปวงตี้หันเริ่มเยาะเย้ยเขา ว่าคนนี้ตั้งต้นก่อ แต่เยียะบ่สำเร็จบ่ได้ หรือมีกษัตริย์องค์ใดเมื่อจะยกทัพไปเยียะสงครามกับกษัตริย์อื่น จะบ่ได้นั่งกึ๊ดผ่อก่อนกาว่า เมื่อตนมีพลทหารหนึ่งหมื่นจะไปสู้กับกองทัพตี้ยกมาฮบสองหมื่นนั้นได้ก่อ ถ้าสู้บ่ได้ เมื่อยังอยู่ห่างกั๋นก็จะใจ๊พวกทูตไปขอเป๋นไมตรีกั๋น ก็เจ้นนั้นแหละ ผู้ใดในหมู่ท่านตี้บ่ได้สละสิ่งสารพัดตี้ตั๋วเก่ามีอยู่ จะเป๋นสาวกของเฮาบ่ได้ เกลือเป๋นสิ่งดี แต่ถ้าแม้เกลือนั้นหมดรสเก็มไปแล้ว จะเยียะหื้อปิ๊กมาเก็มแหมได้จาใด จะใจ๊เป๋นปุ๋ยใส่ดินก็บ่ได้ จะหมักไว้กับก๋องมูลสัตว์ทำปุ๋ยก็บ่ได้ แต่เขาก็ทิ้งเหียเต้าอั้น ใผมีหูจงฟังเต๊อะ